ไม้หมดเลย
โหเป็นดงไผ่ที่สุด <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผมผมซิมเฟอร์เองวันนี้นะครับเรามาอยู่กับกองโจรนะครับผมและแขกรับเชิญอีกสองคนนะครับก็คือหนูเนมและก็ PakeeTH นะครับผม
เย้
ขอเสียงหน่อยเย้
สวัสดีครับ
เย้ จบ
ซึ่งในวันนี้นะครับผมเป็นเป็นเรื่องวันในวันวันดีนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดเดือน
นี้วันดีปีใหม่
ปีใหม่
เจ็ดนะครับผมเป็นวันทานาบาตะนะครับเอ้ยไม่ใช่ ในขณะนี้นะครับเวลาเที่ยงคืน
วัน วัน
ใช่
แล้วนะครับ
นี้เป็นวันดี Shopee ลดราคา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับอย่าลืมไปช็อปกันด้วยนะครับ
เนมมันดูต่ำไป
Shopee ลดราคาผมส่งฟรี
เนี่ยไม่ได้อยู่ในดี
ส่งฟรีทั่วไทยฟรีห้อง
เดี๋ยวถ่าย
ใครมีสแคฟฟอร์ดมั้ง
scaffold เหรอ
แค่ฟอร์ด
เดี๋ยวเอาให้
ไปเก็บไปให้เดี๋ยวไปเก็บไปให้
เอาให้
นี่โอเคปลูกปลูกให้หมดปลูกให้หมดปลูกให้หมดนี่เนี่ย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 รอบบ้านซิมเลยเนี่ย
ต้องดูช็อตเมื่อกี้ อย่ายิง พี่ทำแลบอยู่
นี่นี่ นี่รอบนี่รอบ รอบนี้เลยรอบนี้ นี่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  นี่นี่นี่
อยู่ไหนน่ะพี่ ปลูกหน้าบ้านหมดแล้วอะตอนเนี้ย
จริงเปล่า
พื้นที่หน้าบ้านหมดแล้ว
storage อะ storage ของซิมอะ
โอ้ยไม่นะ
ไม่เป็นไรเพราะคนที่รื้อคนที่ถอน และรื้อก็เป็นซิมเฟอร์อยู่ดี
<laughs> พูดคำนี้มันเจ็บใจเหลือเกิน
มันมันไอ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 เนี้ยมันมันมันรื้อง่าย
<laughs> สุขสันต์วันฮานะ ผมขอไผ่เพิ่มด้วยค่ะ
ใน shulker ใน shulker
<laughs>
ที่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย มันโตไวมากเลยนะ
โอ้ ใช่โอ้โห
ใช่ใช่ มันดีมากเลยมัน
ดอก แรน random tick speed เท่าไหร่วะเนี่ย
ไป
ฮัลโหล test ฮัลโหลได้ยินไหม
ว่าไงว่าไงจ๊ะหนูเนม
โอเคพี่ตกแต่งอันนี้ให้หน่อยไม่ได้เก็บรายละเอียดอันนี้เลย
ไอใบไม้เหรอ
ใช่แล้วก็ไอไอไอ
พี่มีบล็อกมอสอยู่อยู่ในเรือ
น้อง น้อง
เฮ้ย
น้อง น้องไม่รู้
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอาหมด
เฮ้ยเจ
เกิดอะไรขึ้น
นี่มาทำ
creeper อะ
ทำระเบิดใกล้ๆหู
เกิดอะไรขึ้นอ่ะน้องไม่รู้เรื่อง
ทำไมตอนสร้างฟาร์มมันไม่เกิดวะถามจริง
นั่นดิ
เราสร้างฟาร์มไม่เกิด
ก็เพราะว่า
ชอบมาเกิดนอกฟาร์มเป็นไรวะ
เข้าความไม่เกิด เออ
ที่เราต้องสร้างฝั่งนี้ด้วยเพื่อความสมจริง มันเป็นฐานอะไรนะ
เป็ดลืมปลูกต้นจังเกิล
หึ
พยายจ้า
เอาฝั่งนี้ด้วยเหรอ เราไม่ได้มาตกแต่งเนี่ยเรามา Prank แล้วนะ
ใช่
นี่ไงไผ่ก็แพงเลยแหละไผ่เต็มบ้านหมดเลยเนี่ย <laughs>
แพงโคตรหนักเลยวันนี้
เฮกิร้องไห้แล้วจังหวะนี้
เฮ้ยมีโบนมิวเหลืออีก
เขาจะเข้าเขาจะเข้าดิสมาไหมก็คืนเนี้ย
ไม่น่า
แต่เห็นว่ายังอยู่ดิสเขาอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่นางนางยีดีตัว
เดี๋ยวดูให้
สมา
เองอยู่
ใน
สมาชิกเยอะวันนี้เหมือนไม่ไม่น่าจะเข้า
เขากำลังมัวไลวาดรูปอยู่
ใช่
ว้า
ว้าโอ้โหเป็นดงไผ่ที่สุด
เอามาให้หมดเลย <laughs>
คุณซิมได้กำหมัดต่อสิ่งนี้แน่
บอกเลยอะแพงแพงแพงกันกี่คนนะดูด้วย
ไม่นะ
ไม่เกี่ยว
<laughs>
ผมไม่เกี่ยวครับผมทำแลบอยู่ผมไม่เกี่ยวครับผมทำแลบอยู่
ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผม แป๊บนั้นต้นน้ำทำอะไรอ่ะ
นะกองโจร <laughs> ปลูกต้นไผ่
แป๊บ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 ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำอะไรเขาฉันฉันฉันว่าเขาโกรธจริงอันนั้นไอ้ตรงไอ้ตรงหลังคา
ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปทำอย่างนั้น
ต้น
<laughs> ไม่เอา
ต้นน้ำต้นน้ำไม่เอา
ลบ ลบ ไม่เอา
ต้นน้ำเอาออกเดี๋ยวนี้อันนั้นอัน
ไม่ดีไม่ดี
อันนั้นเขาโกรธจริงต้นน้ำอย่าเลย
ใช่เหรอแต่หนูไม่ทุบหลังคานะหนูแค่วาง
พี่ถือ ถือว่าพี่ขอละถือว่าพี่ขอละอันไม่ไม่ไม่
หนูแค่วางทับไปเฉยๆเอง
ขอละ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 เอาข้างนอกพอ
ทำข้างนอก เออจริงบวกหนึ่งเลย
ก็ถ้าเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาออกกันด้วยนะไอ้ scaffolding
ใช่ใช่
เนมอย่าเพิ่งทำอันอื่นไปทำอันเดิมก่อน
พี่ซิมหนูไม่เกี่ยวนะคุณซิมหนูไม่เกี่ยวนะหนูโดนลากมาใช้งานเขาจ้างหนูด้วยอาหารแมวสามเม็ด
แนว
โอ้ย
อ่านไม่กี่
หนูไม่เกี่ยวนะพี่ซิม
อืม ใช่
อะไรนะไอ้ resource pack ผสมกับ shader แม่ง
เฮ้ย
shader มันบักๆอะช่วงเนี้ย
ไอ้นี่ไปเลย สว่างโรด
โอ้สวยละกาเวล
ชิบหายแล้วอินเทอร์เน็ตเชี่ยถ้าเด้งออกเซิร์ฟนี่คือชิบหายเลยนะของยังไม่ได้ให้เลย
โอเคมาถึงแล้วมาถึงแบบรวดเร็ว
สรุป เขาพี่ให้พี่ให้พี่ให้คุณซิมหรือยังหนูจะได้ให้ปีกเขา
ให้ไปแล้ว
เออ
ให้ไปนานแล้วพร้อมกับ Netherite ประมาณหกก้อน
เสียงอะไรนะ
ว้าย
มันคือเสียงอะไร
เป็นไร
<laughs>
ปีก
เสียงอะไรเนี่ยไม่นะ
ปีก Netherite
เราทำเราทำกันกี่คนนะตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าสองสี่ห้าเอ้ยเราเสาข้างหน้าข้างหน้าก็พอดีเลยนี่
ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหน้าต้นไผ่ข้างหน้าก็พอดีเลยนี่
โอ้ยออกไปได้โอ้
นะ
my god
ยืน
คือ
ผมหลง
เป็นวิชา
ถ้าฉัน
ทางไป
นินจา
จะบิน
ฟังไทย
ถ้าฉันจะบินฉันต้องปิด
scaffolding อยู่ไหนอะ
shader
เออยังไม่ได้ให้ของเขาเลยนี่นาให้ตรงไหนก็ต้องให้ตรงไหนอะ
มีแต่ของอะไรก็ไม่รู้
ตามเสาหน่อย
ต้นหนึ่ง
ตามเสาก็ได้นะอ่า
ต้น
Ender Chest หนูอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
อะ ดู
ตรงนี้แบบว่านะครับผมเข้าไปแล้วก็เขิมเลยนะครับผมมีสารอะไรสักอย่างนะครับผมที่ทำให้เกลี้ยกล่อมสมองแล้วตอนนี้หัวเราะ <laughs> ว้าวโคตรสวย
ฮายากินั่นไง รู้เรื่องแล้วทุกคน
แบนแบนเนอร์เปลี่ยนชื่อไหม
<laughs> ฮะฮายากิเดี๋ยวเข้าเกมมาเร็วๆแน่นอนเลย
ฮะ
ฮายากิรับรู้เรื่องแล้ว
อ่า จบเรื่องแล้วทุกคน
ไม่นะ <laughs> เนี่ยสวัสดีครับคุณพี่ซิมครับอุ๊ย
ไอเนี่ย อะไรแล้วเนี่ยตะวัน ฮะ ใครมันทำอะไร
<laughs>
ใครมันทำอะไร
สุขสันต์วัน สุขสันต์วันทานาบาตะนะครับ
การศึกษาที่ไหน
สุขสันต์วันทานาบาตะ
สุขสันต์นะคะ
ครับขอบคุณ
จ่ายตังคืนมาด้วย จ่ายตังคืนมาด้วย
ค่าอะไร
รู้สึกภูมิใจมากครับที่เอ่อ
<laughs>
ที่
เอ่ออะไรวะ ไม่นึกกูวางงานกูวางงานกูนั่งทำงานอยู่ไอ้บ้ากำลังตัดงานอยู่ดีๆฮะอะไรวะ แย่ แย่ จานฉันจะอัดประจานพวกแก
ไม่นะ <laughs>
ฉันจะประจาน ฉันจะหัดเก็บลงฉันจะ ประจาน
ให้คนก็ทำงานให้เสร็จ
โอ้โห โอ้
อืม
โห
มีคนอู้หูว่ะมีคนอู้หู ว้าวว้าวว้าว
มากเลย
อ่านว่าทานาบาตะครับ ทานาบาตะ
มากเลยครับผม คุณยินดีมากที่ได้แบบอืม โอ้สุดยอด อื
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเจ้าของบ้านมาแล้ว
ม
อยู่ตรงนี้
ไหนไหนไหนว้าวนี่เจ้าของ
อื ม
เนี่ยว้าวว้าว
บ้านนะคะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับอืมไม่เคย
อ๋อ
อันนี้คือ
จะเป็นอะไรมาก่อนเลย
อันนี้คือเต็มปากเต็มคำเลยป่ะครับ
เต็มปากเต็มคำ
อื มนี่ก็ตีจังเลยนะครับอืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตบกันไปหมด
แต่รู้สึก
ตกกันทุกคน
เออแต่รู้สึกว่ามือนี่รู้สึกปัดๆยังไงไม่รู้นะครับอืมโอ้โห สุดจริงๆเลย
<laughs>
อืม
เขาเป็นอะไรอ่ะ
นั่นสินั่นสิ
แต่คุณซิมต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไผ่ยังโตไม่เต็มที่เลยหลายต้นยังต้นเล็กอยู่เลย
อ่าเรื่อยเรื่อย
<laughs>
ต้องรอให้อืม
ไม่นะ
<chuckles> เอ้ยรู้สึกแบบ รู้สึกกำหมัดแปลก เอา tower หายแล้วเหรอฮะ
หายไปแล้ว
Creeper Tower หายไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยคุณตกข่าวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนนี้เลยคนนี้
นี่คนนี้เลยคนนี้
ผมมาผมมาถ่ายรูป
เนี่ยซิมเนี่ย
จะเสียเงิน
เนี่ยซิมผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
ใคร ใครมันเป็นต้นคิดฮะ
ดูสิ
เนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมโยนของนี้เนี่ยเนี่ยของกลางล้วนเลยเนี่ย
ดูสิ อุปกรณ์อยู่กับใครก็คนนั้นแหละ
<laughs>
พี่นะไม่เคยแกล้งน้องเลยเว้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลย